บอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับกับ ฟอร์ด นั่นเองฮะรถกระบะของเขาเนี่ยโหตอนนี้เนี่ยเห็นแบบเยอะมากจริงๆ และในงานครับ Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 ในครั้งนี้ ฟอร์ด เขาเอาอะไรมาฝากบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อยู่ด้วยกันนะครับกับ Grand Prix News ครับ by Grand Prix Online นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในบูธของ ฟอร์ด นั่นเองครับและอยู่กับคุณสรุตอิงควัฒน์นะครับผู้บริการฝ่ายการตลาดบริษัท ฟอร์ด เซล ประเทศไทยครับ สวัสดีครับ วันนี้งาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 มีอะไรมาฝากคนไทยบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าฝากคนไทยก็ต้องเป็นรถที่ผลิตเพื่อคนไทยนะครับนั่นก็คือ New Ranger นะครับแล้วก็
ครับ
New Everest นะครับทั้ง2รุ่นนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็น2รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปเร็วๆนี้เองครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับเราก็เอา2รุ่นนี้มาโชว์ด้วยนะครับเพื่อให้เห็นว่าเรามีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างเรามีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างในรถรุ่นใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราใส่ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในประเทศไทยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับที่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็คือในส่วนของตัว New Wildtrak นะครับก็คือทางด้านขวาผมนะครับตัว
ครับ
Wildtrak เนี่ยเราเรียกว่ามีอุปกรณ์เสริมอันหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่าทำมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นอุปกรณ์ปิดเปิดนะครับตัวกระบะท้ายด้านหลังนะครับเปิดปิดตรงนี้เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับและที่สำคัญที่สุดคือเป็นเรียกว่ามาตรฐานโรงงานนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเปิดการปิดนะครับเราสามารถเปิดและปิดได้จากกุญแจรถกุญแจรีโมทธรรมดานี่แหละครับแล้วก็มีเปิดปิดนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของตัวเปิดปิดเนี่ยถ้าไม่มีกุญแจปั๊บก็เปิดได้จากในรถนะครับก็มีปุ่มอยู่กดอยู่ในรถนะครับเป็นอุปกรณ์เรียกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่าผลิตมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่นะครับให้กับวงการรถยนต์ในประเทศไทยด้วยเหมือนกันครับ
ครับ ครับผมนะฮะโหพูดแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าคือต้องมาเห็นกับตา
ใช่ครับ
ในบูธของ ฟอร์ด นะครับนะฮะโปรโมชั่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ใช่ไหมฮะรับรองว่าราคานี่คือ โปรโมชั่นดีแน่นอน
ต้องบอกว่าหนึ่งคือการผลิตรถมาเนี่ยคือเราผลิตเพื่อให้มีความสวยงามเกิดขึ้นให้มีความสะดวกสบาย แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความสบายใจด้วยนะครับในส่วนของตัว ฟอร์ด เรนเจอร์ เองนะครับกับ Ford Everest เองเนี่ย ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเราก็มีในเรื่องของตัวการรับประกันเครื่องยนต์นะครับรับประกันเกียร์นะครับนาน 10 ปีนะครับ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับที่เรารับประกันนานถึง
ครับ
10 ปีเลยนะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความสบายใจที่เกิดขึ้นก็คือเรามีในเรื่องของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับในส่วนของตัว Wildtrak เนี่ยให้ 2 ปีนะครับเป็น 2 ปีซ้อนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็การเข้าระยะเช็คไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็เป็นฟรีนะครับ4 ปีเหมือนกันนะครับในส่วนของตัว
อืม ครับ
Wildtrak เราก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะครับในรุ่นใหม่ๆนะครับ
อืม
เรียนเชิญนะครับมาในงาน Motor Expo นะครับก็จะได้มาพบกับ New Ranger นะครับ New Everest นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Mustang ด้วยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ครับผมนะฮะแต่ที่แน่ๆผมว่ามาดูด้วยตาตัวเองดีกว่า
ครับผม ครับผม
ในบูธของ Ford ครับในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสรุตครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นเด็ดของ Ford นะครับที่คุณห้ามพลาดเลยนะฮะดีลดีมากพูดเลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะฮะรถ Ford เนี่ยอย่าพลาดแล้วกันนะครับนะฮะมากันได้ครับในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 นะครับผมกับบูธของ Ford นั่นเองครับ